สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องสแกนใบหน้าวัดอุณหภูมิ CIF 712 กับตัวโปรแกรม hiptime4.0 นะครับ ซึ่งตอนนี้จะเกี่ยวกับการสร้างฐานข้อมูล และการเชื่อมข้อมูลระหว่างตัว SQL Server กับตัวโปรแกรม hiptime4.0 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราลงตัว SQL เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ search หาตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า SQL Server Management Studio ตัวแบบนี้ครับผม ให้เราเปิดโปรแกรมตัว SQL ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะมีช่องที่เขียนว่า Server Name ตรงนี้ครับ ให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็ Copy ตรงนี้มาครับ จากนั้นเราก็ทำการ ปิดตัวนี้มาก่อนครับ แล้วก็ มาที่ตัวโปรแกรม hiptime เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรา ทำการลงตัวโปรแกรม hiptime เสร็จแล้วครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามา เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้ามาครับ ตัวโปรแกรมมันจะ ขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมา ให้เราตั้งค่าเลือกฐานข้อมูลก่อน ให้เรากดมาที่เมนูตัวนี้ครับ ที่เขียนว่า สร้างฐานข้อมูลตัวใหม่ แล้วตรงชื่อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลอันนี้ให้เราทำการ paste ตัวที่เรา Copy จากที่เมื่อกี้ขึ้นมาครับ มันจะเป็นตัวนี้ ให้เราก็ต้องชื่อฐานข้อมูลตรงนี้ เราใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้ สมมติว่าผมจะใส่เป็นตัว demo 712 นะครับ จากนั้นเราทำการกดตกลง เมื่อเราใส่ตรงส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงแบบการเชื่อมต่อตรงนี้ ให้เราเลือกมาที่อันล่างตรงนี้ครับ ที่เขียน SQL Server Authent ตรงรหัส ผู้ใช้ฐานข้อมูลตรงนี้ครับ ข้างบนจะเป็น SA ส่วนข้างล่าง password ตรงนี้ก็จะเป็น password ที่เราใส่ตอนที่เราลงตัว SQL ครับ ผมก็ใส่ password ของผมมาครับจากนั้นเราก็กด ทดสอบการเชื่อมต่อครับ ระบบมันก็จะแจ้งว่าเชื่อมต่อฐานข้อมูลสำเร็จ แล้วก็ทำการกดโอเค แล้วก็บันทึกเลยครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดโอเค ตัวโปรแกรมของเรามันจะปิดให้เราเองอัตโนมัติ ให้เราทำการ เปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งทีครับ ทีนี้โปรแกรมเราก็จะพร้อมที่จะสามารถใช้งานได้แล้วครับผม